ในวันที่คุณเดือดร้อนเพื่อนแท้ จะอยู่เคียงข้างคุณ ขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามที่แอดไลน์มาถามซื้อเหยื่อผมนะ ผมก็มีตัวอย่างให้ทดลองท่านอย่าเพิ่งซื้อเลยครับเอาไปทดลองก่อนให้ท่านถูกใจและค่อยมาซื้อเพราะเงินของท่านหามายากนะครับ ในวันที่คุณเดือดร้อนเพื่อนแท้ จะอยู่เคียงข้างคุณ สวัสดีครับพบกับผมครับบอยเบรคท้าย Fishing สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลานะครับ ก็เวลานี้ครับเป็นตอนเย็นวันศุกร์นะ ก็ผมก็ได้เลิกงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เวลานี้นะครับ 16 นาฬิกากว่าแล้วนะครับ ก็ ดูนะครับ <laughs> เบื้องหลังผมนะ ภาพเบื้องหลังผมนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ถังน้ำแข็ง ถังน้ำ เก้าอี้นะครับและก็ถังเหยื่อถังปรุงแต่งเหยื่อนะครับ แล้วก็ตามด้วยร่มแล้วก็ที่ซ้อนนะครับ นี่ครับ สุดปังครับ <laughs> สุดปังแมวของผมเองนี่แหละครับ ก็เลี้ยงสัตว์ไว้ <laughs> ก็ไม่ได้เลี้ยงก็ไม่ใช่สัตว์แล้วครับก็เสมือนลูก คนหนึ่งแล้วครับ กินด้วยนอนด้วยครับยกเว้นถ่ายเขาก็ถ่ายในที่ของเขานะถ่ายนอกบ้าน ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะไปที่ สุสานหอยนะครับ ก็สืบเนื่องจากทำไมผมถึงไปนะ ก็มีการคอมเมนต์ผ่านทาง เฟซบุ๊กนะครับมีน้าท่านหนึ่งที่เขาตกเมื่ออาทิตย์ก่อนเขาก็ได้ชวนแล้วก็ วันนี้ก็ได้นัดกันนะครับ ว่าหลังเลิกงานเจอกันครับที่สุสานหอยนะครับ ก็ มาเลยครับ เพื่อนๆ น้าท่านใดที่ตามไปก็ ไปร่วมตกด้วยกันได้นะครับก็เนื่องจากเขาเปิดอ่างแล้วครับก็ นักตกปลาก็จะรวมกันที่เขตอนุรักษ์นะโดยซะส่วนใหญ่ ก็เขาก็เลิกงาน5 โมงแต่ผมจะไปก่อนก็จะไปดูที่ดูหมายนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามที่แอดไลน์มาถามซื้อเหยื่อผมนะ ผมก็มีตัวอย่างให้ทดลองท่านอย่าเพิ่งซื้อเลยครับเอาไปทดลองก่อนให้ท่านถูกใจและค่อยมาซื้อเพราะเงินของท่านหามายากนะครับ ไปติดตามรับชมเลยครับ ก็เวลานี้นะครับ สองทุ่ม 45แล้วนะครับ ก็มาถึงก็นานแล้วครับ ก็มามอยกับ SC นะครับ สองทุ่มกว่าไปเลย ก็ได้มาถ่ายณเวลานี้นะครับ ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เป็น ชุดที่2แล้วนะ ก็ FC นะครับ ที่เขาได้ทักผ่าน Facebook ผมนะ เขาก็ชวนผมมาณจุดนี้นะครับ ก็ดูนะครับ ก็มีนักตกปลา เยอะอยู่นะครับ ก็ ถ้าคืนนี้ไม่มีอะไรก็ ฝันดีนะครับไว้ เจอกันตอนเช้านะครับ ถ้ามีก็ ปลาตะเพียน 3-4 ตัวก็ถ้ามีก็จะลงให้ดูครับ ถ้าไม่มีก็ฝันดีเจอกันตอนเช้าครับ ก็เมื่อ ตะกี้นะครับ ก็นโรดมานะ ก็ได้คุยกับเขาพักหนึ่ง ก็เขาบอกว่าตั้งแต่เปิดอ่างมานะครับ ก็ ยังไงอ่ะ ปลายังไม่กินเหยื่อนะ ก็ไม่มีจุดไหนที่กินเหยื่อเป็นพิเศษนะครับ ก็วันนี้ผมนั้นอยู่ที่สุสานหอยนะครับ ก็เวลานี้นะ เวลานี้ก็ ใกล้2 โมงแล้วนะครับ ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ ก็จุดที่ผมได้ตกนะ ก็เดี๋ยวให้ เพื่อนๆดูแล้วกันครับ ก็สำหรับท่านใดที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะ ตำแหน่งและหมายผมก็จะทิ้งไว้ที่คำอธิบายวิดีโอนะครับ ก็เข้าไปหากันได้นะครับ สำหรับหมายนี้ก็ ชื่อ สุสานหอยนะ ก็ยังไงก็ FC นะครับ ที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะ ที่มาจากต่างที่นะครับ ก็ให้ท่านเข้าตามหมุด ที่ผมปักหมุดและตำแหน่งไว้ นะครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะ ก็ไปชมสภาพหมายกันเลยครับ ก็วันนี้เอาด้ามแดงมานะครับ ก็จุด ที่ผมได้ตกนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็นโรดมาเขาชี้เขาบอกว่าที่เคยกินจัดๆนะมันจะอยู่ตรงร่มสีแดงนะ แต่ FC มาก็ดูนะครับให้ดูตำแหน่งเบื้องต้นนะเขาว่า ตรงร่มจุดที่ตรงร่มสีแดงที่ผมซูมเนี่ยนะครับ ที่มีคนเดินออกมาเนี่ย ก็คือด้านหน้าเบื้องหน้ามันมีตอนะครับนโรดเขาบอกว่า ปลานั้นมันกินอยู่วนตอนะ ก็สำหรับ นาที่อยู่ข้างๆผมก็คือ ก็เปรียบเสมือน FC เนี่ยครับก็วันนี้มาตกกันกับเขาก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาได้ตัวไปนะแต่เขาตกอยู่ตรงร่มแดงนะ ก็มาดูนะครับว่าอาทิตย์นี้ ผมจะได้ปลานิลหรือเปล่านะ ก็ วันนี้เป็นวันเสาร์ ก็ มาดูกันครับว่าอาทิตย์นี้ จะได้ตัวหรือเปล่านะ หรือจะแห้วนะก็จะตาม2วันเลยนะครับทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็น่าจะประมาณครึ่งวันนะครับ ถ้าไม่มีตัว ก็จะมาซ้ำนะ เพราะว่านโรด ก็ได้มาชี้หมายชี้เหลี่ยมแล้ว ก็มาดูกันว่า หัวมะม่วงหวานเข้มข้นของผมนั้น จะมีประสิทธิภาพสูงสุด อย่างทุกคลิปที่ผ่านมาหรือเปล่าครับไปติดตามรับชมเลยครับ ก็สำหรับ FC ต่างจังหวัดที่มาตกนะครับ บุคคลเก็บ ในเขตนี้ก็จะมีแค่นะ
คนเดียวครับ
นี่นะครับรูปพรรณสันฐานก็ประมาณนี้นะครับ ครับ แค่นี้แหละครับ
ประจำ บอกเขาด้วยครับในหมู่ที่3ตำบลปลวกแดงด้วยนะ
ครับ เผื่อบางทีมีบางคนแอบอ้างไง เหมือนกับฝั่งนู้นจะมีเก็บหลายคน
ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่า เขาเก็บหลายคนนี่3 วันนั่นเนี่ยผมว่าให้มันอยู่ตัวแล้วเขาไล่
ก็ ส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะเก็บประมาณ20 บาท 20 บาทนี้ก็อย่างผมเนี่ยผมลง5คัน ของนักเก่งก็เท่าไหร่ เอา30อ๋อ ก็คือของน้าเก่งก็9คัน10คันเขาก็ เอา30 บาทนะครับ ก็สำหรับ FC ต่างที่ต่างถิ่นที่มานะครับ ก็รูปพรรณสถานผมก็ให้ดูแล้วนะ ในเขตนี้หมู่3เขาบอกนะเขาบอกว่าหมู่3มีเก็บแค่ แบบนี้แบบเดียว คือน้าคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าคนอื่นมาก็ ไม่ต้องจ่ายนะครับ เขาบอกไว้แล้วนะ ก็ข้อมูลเบื้องต้นนะ ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วล่ะ แล้วจะให้ผมเอาคลิปตัวนั้นมาตัดให้ น้าดูผมก็ เสียเวลาผมถ่ายใหม่เลยดีกว่า โอเคครับ เวลานี้ก็ 9:20 แล้วนะครับ ก็ดำแดงก็ได้เปลี่ยนเหยื่อชุดที่2ไปแล้ว แล้วก็ตั้งระดับทุ่นเม็ดใหม่นะ ก็ทำไมถึงใส่เหยื่อเร็วก็ เดิมครับน้าลมแดงนะ เขาได้เอาปลานิลขึ้นโชว์ไปแล้วนะครับ เขาก็ได้เอาปลานิลขึ้นโชว์ไปแล้วนะครับ หนึ่งหาง ก็น่าจะประมาณ ไซโลนี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตะเพียนแค่ เช้ามานะ ตั้งแต่เช้าเลย ได้ตะเพียนแค่ตัวเดียว แล้วที่เหลือมันก็เงียบครับ เพราะว่าผมกดเม็ดโฟมไว้ข้างใน ตะเพียนที่จะตีก็คือจะต้องเป็นไซส์ใหญ่หน่อย ก็มาตามกันต่อแล้วครับ หลังจากนี้ 9:20 เป็นต้นไป ก็เช่นเดิมนะครับ ถ้ามีช็อตผมก็จะลงให้ ถ้าไม่มีช็อต ยิงยาวยันบ่ายเลยครับ ถ้าช็อตปลานิล ลงแน่นอนครับ ไปรับชมกันต่อเลยครับ ก็ อัปเดตนะครับ เวลานี้ 11 นาฬิกาแล้วนะครับ อัปเดตยังไงก็ดูนะครับ เพื่อนๆดูนะ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนนะครับแมว เป็นไงครับ โอ้โห วันเสาร์วันนี้โดนฝนตั้งแต่ 11 นาฬิกาเลยนะครับ สุดยอด ยังไม่ได้เจอหน้าปลานิลเลยนะ พลาดบรรยากาศ อากาศแบบดีมาก ท่านใดที่นอนอยู่บ้านก็ ห่มผ้าเยอะๆนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูครับฝนไม่ธรรมดานะฝน เป็นไงครับ โอ้โห เห็นแล้วฝนตกปิ๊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 กฝนตกเต็มเลยครับ ทั่วฟ้านะ ก็ดูนะครับ ก็เริ่มมีนักตกปลาเยอะขึ้นนะครับด้านหลังผมนะ ถ้าท่านใดที่จะมานะดูนะครับดูครับโอ้ ดูของนักเก่งนะครับที่มาตกกันกับผมนะ เนี่ยดูทุ่นเขาตึงตึงทุ่นเขาขยับอีกแล้วนี่ ฟิตแล้วครับ โอ้ ก็ทำบรรยากาศ ท่ามกลางสายฝนนะครับก็ 11 นาฬิกานะก็อัปเดตให้ FC ท่านใดที่จะออกหมายก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เหตุการณ์ยังไงก็รับชมกันต่อเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวผม นอนก่อนครับฟินกับบรรยากาศฝนตกนะครับ นะครับได้แล้วโอ้โหฝน นะครับ อันนี้ที่ผมให้ดูนี่คือฝั่งป่าแพรกนะ ลมแรงครับคลื่นไหลฟิวฟิวฟิวเลย ไป รอชมต่อไปเลยครับ